สวัสดีค่ะ สวัสดีสุขุสุขคนนะจ๊ะพี่น้องมื้อนี้สิมาแจ้งข่าวพี่น้องจ้ะว่าข่อยเนี่ยเปลี่ยนชื่อช่อง YouTube ใหม่เด้อค่ะพี่น้องกะ เป็นชื่อเก่านั่นแหละที่เคยใส่มาแล้วก็เปลี่ยนวนเวียนอยู่นี่แหละพี่น้องมาแจ้งพี่น้องๆรับทราบถ้าผู้ใดเห็นว่าช่องผู้ใดแปลกๆชื่อช่องแปลกๆชื่อช่องขาใหญ่ Channel เด้อจ้ะพี่น้องอันนี้คือช่องข่อยเองเนาะค่ะ
Hey, what are you doing? No, no.
หมา มันเป็นจังสิปวดท้ายย่านมันขี้ใส่พื้นพี่น้องนั่นล่ะก็บ่ค่อยได้มาอัปเดตชีวิตบ่ค่อยได้มานั่งเว้าอยู่ บ้านเนาะช่วงนี้เพราะว่า บ่ค่อยมีเวลาจ้ะตื่นเช้ามาก็ไปทำงานเลิกงานมาก็4 ทุ่ม4 ทุ่มกว่ามาฮอดบ้าน นอนจังซี้นะพี่น้องก็ บ่
Why you look like you're going dancing?
<laughs> No, not dancing like that.
Yes, look like you're going to the club.
Go work.
Yeah, that's the problem. It's like weird, weird. You look pretty.
I just wear this.
Mm. Yeah, maybe that's it.
Yeah,
Yeah.
because I want to take video.
Mm.
ผัวก็มักมาขัดวุกิโกว่าจักผัวจักลูกพี่
Maybe
น้องเอ้
you can edit that or start over.
ย ว่าจักผัวจักลูกมากวนบัดที่นี่ Go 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 ที่แม่นจากมาวุ่นมาไหว ไป Go play your toy, your toy, go get, go get your toy. มากแท้ๆเด้อ ถุงเถานี่เอาถุงเถาหล่อ ไป เออ นั่นล่ะมาบอกต่อพี่น้อง คือว่าบ่ค่อยได้มาอัปเดตไม่บ่ค่อยมีเวลาเนาะค่ะก็มีมื้อนี้มีเวลาอยู่ชั่วโมงหนึ่งตื่นเช้า ก็เลยอยากมาอัดคลิปอยากมาหาพี่น้องๆเนาะค่ะ กะมื้อนี้สิมาขายของเด้อพี่น้องไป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 แม่บ่เล่นนำแม่บ่เล่นนำแม่สิขายของไปไปไปเล่นคนเดียวพุ่น มื้อนี้สิมาขายของพี่น้องมาอัปเดตพร้อมอะล่ะว่าเปลี่ยนชื่อช่องใหม่จังซั่นจังซี่ล่ะ เนี่ยสิมาขายของนี่พี่น้อง เห็นบ่เมื่อกี้นี่ผัวก็ยังว่างามเนาะ งามย้อนอันใดพี่น้องงามย้อนอันนี้ โอ้ยลูกก็ได้ งามย้อนอันนี้ เดี๋ยวเราข้างหน้ามันทางไหนล่ะนี่ผู้ใดสนใจเด้อจ้ะ วูกิเบิ้งใส่ว่าไม่แส่อยู่ใส่ว่า Go go lay down ไป เห็นเฮาถืออีหยังบ่ได้ดอก Go มันบ่แม่นขนมมันบ่แม่นแนวเล่นไปไปไป โอ้ยกูสิแล้วบ่บัดนี้สู จะแม่นยาก นี่ค่ะ ครีมขมิ้นเฮอร์เบิลนะคะ สวยขึ้นย้อนอันนี้อีหลีพี่น้องผู้ใดบ่เคยใส่ซื้อมาใส่เด้อค่ะ รับรองรับประกันเพราะว่าข่อยใส่อยู่ข้อยก็เลยรับประกันได้เนาะค่ะแล้วก็ สั่งได้อยู่ไสบัดนี้สั่งได้กับข่อยข่อยขายอยู่เมืองไทยจ้ะสั่งที่อยู่เมืองไทย สั่งได้กับข่อย
Get down.
หรือว่าผู้ใดอยู่ต่างประเทศ20เหรียญ20ดอลลาร์จ้ะส่งในประเทศอเมริกาเนาะค่ะถามว่าประเทศอเมริกาเป็นคือขายแพงเพราะว่าค่าส่งมันมาแพงจ้ะ ค่าส่งมันมาแพงก็เลยต้องมาขาย20เหรียญเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะให้เบิ่ง ครีมตัวนี้ทาสีกันสิวกันฝ้าหมองใบหน้าหมองคล้ำฝ้ากระจุดด่างดำได้หมดพี่น้องหรือว่าผู้ใดที่ว่าเป็นสิวเป็นฝ้าเป็นกระเป็นหยัง หน้าหมองคล้ำซื่อๆก็ใส่ได้ พี่น้อง ใส่ดีอีหลี confirm รับประกันเบิ่งจากหนังหน้าข่อยก็แล้วกันจนผัว เริ่มจะ บ่มั่นใจว่าเป็นหยัง เธอคือ
Get down.
สวยขึ้น
Stop jumping.
หรือว่าเธอมองหาคนอื่นบอกว่าซั่นพี่น้อง ข้อยก็เลยบอกเพิ่นว่าข่อยใส่ครีมตัวนี้เฮ็ดให้ข่อยดูดีขึ้นเฮ็ดให้ข่อยสวยขึ้นเนาะจ้ะบ่ได้หลงตัวเองบ่ได้ย่องเจ้าของนะคะพี่น้องมันทำให้เราดูดีขึ้นอีหลี จาก หน้า <laughs> มาแย่งซีนแม่ มาแย่งซีนแม่ล่ะบัดทีนี้ โก วุกิ
He wants to be in the video.
นอ สนใจสั่งได้พี่น้อง อยู่ราคาที่เมืองไทยนี่คู่หนึ่งเนี่ย สบู่อันนี้เป็นสบู่เด้อค่ะลืมบอก วุกิกูตีมึงเด้อวุกิ ไป นั่งเดี๋ยวกูสิขายของ stop อันนี้เป็นสบู่เนาะค่ะสบู่ส้มวิตซีไส้ดีจ้ะ
Yep.
ใช้ล้างหน้าแล้วก็อันนี้
Sit. Sit.
ใส่ก่อนนอนพี่น้อง
Lay down. Hey. Hey. Lay down. Lay down.
เดี๋ยวสิมาให้เบิ่งอยู่ในห้องน้ำว่ามันเป็นแบบใด ที่แก้แล้วเนาะค่ะนี่ค่ะ ข้างในจะเป็นผลิตภัณฑ์แบบนี้เนาะจ้ะพี่น้อง เนี่ยแบบนี้ เมื่อกี้ก็ เปิดให้เบิ่งเป็นขมิ้นทับค่ะเป็นขมิ้นแท้เนาะค่ะใส่แล้วนี่ฉันสิปรับสภาพผิวหน้าเฮาก็ สิรู้ว่าขมิ้นน่ะเป็นสมุนไพรเนาะไม่มีสารอันตรายนะคะมีอย.นะคะพี่น้องฮะ <laughs> ยากนำลูกนำเต้าแล้วพี่น้องผัวของหัวขวน
I think he wants to buy your makeup.
<laughs> อันบ่มีสารอันตรายไม่มีสารแอนดรอยมีอย.นะคะรับประกันทาแล้วบ่แสบหน้าบ่คันหน้าจ้ะพี่น้อง ใส่แล้วหน้าใสรับประกัน 100% เนาะค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ก็ไปแล้วยากลูกยากเต้ายากผัวโหลดเนาะค่ะพี่น้องมาพ้อกันคลิปหน้าผู้ใดสนใจทัก inbox ทักแชท คอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้อง270 บาทนะคะบ่ฮู้ว่าบอกไปหรือยังเพราะว่าลูกผัวกวนเหลือเกิน270 บาทส่งอยู่ไทย คือว่ารวมค่าส่งแล้ว ว่าซั่น <laughs> รวมค่าส่งแล้วนะคะ270 บาทนะคะอยู่อเมริกา20 เหรียญเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดสนใจก็ทักแชทเข้ามาได้เนาะค่ะไปละค่ะออกไปทำงานแล้วมีเวลาหน่อย มาพ้อกันคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้นำเด้อค่ะไปแล้วค่ะ มันก็จึงสิเป็นสิปวดขี่นี่มันคือแลนค่ะแต่โวกิไปไปไปขี่ไปขี่ เดี๋ยวปิดก่อนปิดคลิปก่อนจะไม่ยาก